เอาละครับตอนนี้ทีมงานเด็กยิงปลาแล้วครับ โอ้อยู่ใต้น้ำครับ
ไม่เห็นตัวดิ
ตอนนี้ พี่กำลังขึ้นไปซอยครับตอนนี้
ไม่เห็นตัวดิ
พี่กำลังขึ้นไปซอย โอ้โห
ไม่ใหญ่
โอ้ย
เฮ้ยยู
อยู่อยู่อยู่
ขึ้นมาเลย
อยู่ขึ้นมาเลยครับนี่ครับ
ดึงขึ้นมาเลย ทะลุ
หน้าตาคนยิงครับ ช่างออสครับช่างออส
มึงเตรียมเสียเบียร์เลยเหี้ยดึงขึ้นมาเลย
ช่างออสอุ้ย เออได้ตัว
ยูยูทะลุขนาดนั้น
อยู่ครับอยู่ครับ โอ้ยเต็ม
คุย
เต็มเต็มเต็ม
ทะลุขนาดนั้น
เต็มครับ เดี๋ยวนะครับ
แสดงว่าแม่งมีเข้า
สิมาซอยกันครับสังออดครับ ยิงเนี่ยโชว์เนี่ยออดออดโชว์เนี่ย
โอ้ยใหญ่วะ ใหญ่ไว้นั่น
แจ๋ว
นะใหญ่กว่ากระเตียงไหมอ่ะ
สวยครับ
ใหญ่กว่าปะ
แจ๋วครับ ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ได้ได้ โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ ปลาน่าจะเขาพุ่มครับเอาตะข่ายดักไว้ปากแม่น้ำนะครับ ออดได้ยิงไปแล้วครับตอนนี้ ออดเมื่อดีนะครับ
มึงเตรียมเสียเบียร์ให้มันนี่
นี่นี่มีเบียร์ด้วยนะครับ โอ้โหเราเนี่ยสองคนเนี่ยเจ็บตัวแล้ว อ๋อเนี่ยนะครับ เขาเต็มๆนะครับออดยิ่งครับ มือแม่นนะครับปืนแกแม่นนะครับออด กำลังแกะปลาอยู่ครับตอนนี้
ยังยังมันมันต้องเข้าอีก มันต้องเข้าอีก
มันเข้าอยู่ใช่ไหมพี่
เข้ายังไงมันต้องเข้า
ยังไงมันก็ต้องเข้าวันนี้
ไม่ใช่มันเปิดโล่งขนาดนี้
เออยังไงก็ต้องโดน
เปิดโล่งขนาดนี้มันเข้าโอ้โหกูนึกว่าตัวใหญ่ที่โดดแรงเนี่ยมันโดดเลยออส
มันแท็กไง
กระโดดเลย
มันแท็กน้ำไง
ที่ดังที่ดังเมื่อกี้เนี่ยนะ
มันแท็กน้ำเลย
โอ้โหเหี้ยกูยังน้อยๆกูคิดว่าโตเท่าพอๆที่ยิงวันนั้น
มันแท็กน้ำทัดทัดไง
ไอ้นี่ก็ยังไม่กล้าดึงขึ้นอีก <laughs> เสียวหลุด
โอเคครับ กำลังโอ้ยเดี๋ยวเชือกคุณลอยมืดเชือก
เฮ้ยถ้าไม่นั่นก็ร้อยแช่น้ำไว้ได้
ลอยแช่น้ำไว้
ไม่ตาย ไม่ตายอ่ะ
ใจนี่ได้ไหม
ฮะไหนเออได้
เออได้
แต่อย่าให้อย่าให้มันจมน้ำนะ ให้มันอยู่ผิวๆน้ำหน่อย
โอ้ตัวนี้สองโลได้เลย
ประมาณนั้น
สองโลหน่อยๆอ่ะ
อ้วนด้วย อ้วนด้วย
อ้วนปักเลย อ๋อออสยิงไปแล้วนะครับ
เฮ้ยมันล้อเข้ามาเรื่อยแล้วมึงเชื่อกูดิ
มันเลาะเลาะเข้ามามันมันชนข่ายไงมันก็เลยโผล่
นะ แต่ขึ้นข้างบนไง
อ่ามันจะขึ้นข้างบน เนี่ยครับค่ายก็ได้ลงไว้เนี่ยครับ สิบสองเส้นนะครับ
ไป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  ไป
ล่อปลาลงนะครับบ่ายโมงก็สิกลับครับมื้อนี้ล่อเบิ่งผลงานว่าสิได้จักโตครับ โอเคครับติดตามต่อครับ